ห้าเหตุผลที่ทำไมเราต้องหารายได้เสริมหรือต้องเปลี่ยนงานนะครับ มี เอฟ ซี กับลูกศิษย์ถามโค้ชเค้กส่วนตัวว่าโค้ชขาโค้ชขาหนูอยากออกจากงานประจำหนูอยากเปลี่ยนงาน หรือหนูอยากทำธุรกิจใหม่เนี่ยหนูจะมีวิธีการตัดสินใจอย่างไรบ้างคะนะครับโค้ชเค้กก็จะเอาจากประสบการณ์นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้ coaching นะครับผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของแบรนด์หลายๆคนหรือนะครับส่วนบุคคลว่าวันนี้เกณฑ์ในการตัดสินใจที่เราจำเป็นที่จะต้องหารายได้เสริม หรือว่าเปลี่ยนงานหรือจะต้องเพิ่มธุรกิจ หรือว่าต้องเปลี่ยนธุรกิจเนี่ยนะครับมีทั้งหมดห้าอย่างนะครับข้อแรกเนี่ยคือในเรื่องของขีดจำกัดในเรื่องของรายได้ถ้างานที่เราทำอยู่นะครับมันไม่สามารถตอบโจทย์รายได้ในการครองชีพเราในการสร้างความฝันของเราค่ากินค่าใช้ค่าสาธารณูปโภคต่างๆแน่นอนนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาลู่ทางในการหารายได้เสริมเป็นรายได้พิเศษหรือถ้าเผื่อเราทำงานตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเส้นทางของรายได้ห้าปีสิบปีมันก็ตันแล้วเราก็ต้องหาช่องทางในการสร้างหางานที่มันทำให้เรามีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของรายได้หรือทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วเห็นว่านะครับรายได้ของธุรกิจมันมีเพดานมีภาระความรับผิดชอบเยอะเราอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนธุรกิจหรือทำธุรกิจเสริมก็ได้ข้อแรกลองถามตัวเองนะครับว่ารายได้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายและเพียงพอต่อความฝันหรือเปล่านะครับข้อที่สองนะครับในเรื่องของเวลาแน่นอนนะบางคนทำงานประจำเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่างานทุกงานดีหมดจะเป็นลูกจ้างจะเป็นเจ้าของดีหมดแต่ลองถามว่าเราชอบเรามีความสุขกับการที่จะต้องไปทำงานตรงเวลาเข้ากะทำ โอ ที หรือแทบที่จะไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาให้กับตัวเองให้กับสุขภาพให้กับครอบครัวให้กับคนที่เรารักหรือเปล่าถ้าเรายังมีความสุขแล้วคิดว่าเราสามารถมีเวลาอย่างนั้นได้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเผื่อเราอยากที่จะมีรายได้เพิ่มเราก็สามารถแบ่งเวลานะครับหลังเลิกงานไปหารายได้เพิ่มแบ่งเวลาไปเรียนรู้สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองข้อที่สามนะครับก็คือในเรื่องของความสามารถเราคิดว่าเราทำงานเนี่ยเรามีความสามารถมากเลยแต่ในที่ทำงานประจำหรือว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันจำกัดค่าความสามารถทำทำให้เราไปทำงานที่เราไม่ถนัดแล้วก็อึดอัดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้หรือตำแหน่งที่เราน่าจะเป็นได้มันเหมือนกับเราเป็นคนที่เก่งแต่ไปอยู่ในโลกแคบๆนะครับไปอยู่ในที่ไม่เห็นคนไม่เห็นคุณค่าเนี่ยแน่นอนว่าความสามารถเราจะทำมากขนาดไหนโอกาสในการเติบโตหรือรายได้มีเพิ่มขึ้นก็ไม่มีเลยอันนี้ก็เป็นเกณฑ์อันนึงว่าเราต้องตัดสินใจนะครับต่อมานะครับในเรื่องของความสุขความสุขเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับเราถามตัวเองว่าทำงานทุกวันเนี่ยมันเป็นป่วยทางจิตเป็นมะเร็งทางความคิดไหมทำงานเครียดพอวันศุกร์ก็ต้องไปหาเหล้าหาอะไรกินหรือต้องไปใช้ชีวิตเขาเรียกว่าแก้เครียดเพราะทำงานเครียดตลอดไม่มีความสุขเลยเราลองไปหางานที่มีความสุขหลังเลิกงานไหมหรือว่าเสาร์อาทิตย์ได้อยู่กับครอบครัวลองหางานแบบนั้นนะครับจะได้ทำให้ชีวิต balance ต่อมาสุดท้ายเลยก็คือความสำเร็จนะครับเรามีเป้าหมายในชีวิตอยากสำเร็จยังไงงานที่เราทำอยู่นะครับทำให้เราสำเร็จหรือเปล่าห้าอย่างนี้เป็นเกณฑ์ตัดสินใจคิดแล้วตัดสินใจ